OnePlus Nord ตัวจริง และทุกสิ่งที่คุณต้องรู้ สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกคนวันนี้นะครับ sansern sansern นะครับ ก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนอีกแล้วเกี่ยวกับสาวกนะครับของ OnePlus นะครับ เจ้า OnePlus Nord เนี่ย ตอนนี้นี่คือทุกอย่างเนี่ยมันข้อมูลทุกอย่างสิ่งที่คุณต้องรู้ทุกอย่างเนี่ยมันมีหมดแล้วนะครับ ผมจะใส่ข้อมูลทุกอย่างเอาไว้ตรงนี้เผื่อเวลาที่ทุกคนจะมากด pause แล้วก็กลับมาย้อนอ่านกันได้อีกทีนึง และนี่ก็คือรูปจริงนะครับ ภาพจริงของเจ้าตัว OnePlus Nord เนี่ยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเขามีการให้ เอ็ม เค บี เอช ดี นะครับ ซึ่งเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังเนี่ย เป็นคนมารีวิวแล้วก็เปิดตัว Unboxing ด้วยนะครับ ผมมีดีไซน์อันเก่านะครับ ที่ตอนแรกเขาจะกะจะใช้เจ้าตัวดีไซน์ตรงนี้เนี่ยเป็น OnePlus Nord นะครับ ส่วนตัวผมเองนะ คือหน้าตามันแอบจะเหมือนกับ iPhone นิดหนึ่งนะครับ แต่ส่วนตัวผมว่ามันก็แปลกดีแปลกกว่าดีไซน์ของ OnePlus Nord ตอนนี้อ่ะ Final Design ของมันเนี่ยคือ คือมันเริ่มเห็นบ่อยๆ มันก็คือส่วนตัวผมเองนะ ก็เริ่มจะแบบน่าเบื่อนิดนึงนะครับ คือผมอยากได้อะไรใหม่ๆบ้างแบบดีไซน์ใหม่ๆบ้าง แต่ว่าตรงนี้เนี่ยดีไซน์ตรงนี้เนี่ย OnePlus เองเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาจะเก็บไว้ก่อนเหมือนกันนะครับ คืออาจจะมีโอกาสเราอาจจะมีโอกาสได้เห็นเจ้าดีไซน์ตัวนี้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็สิ่งที่ทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วนะครับ ก็คือหน้าจอของเจ้าตัวนี้นี่ก็คือ หกจุดสี่ นิ้วนะครับ ตัวจอเนี่ยเป็น Full เอช ดี นะครับ ส่วนเจ้าตัวกล้องเนี่ยกล้องหน้าก็จะเป็น Dual Punch Hole อย่างที่ผมบอกว่ามี Ultra Wide อยู่แล้ว แต่ก็มีอีกนิดนึงนะครับที่ผมรู้สึกแบบ เศร้านิดนึงอ่ะก็คือมันไม่ได้มี Headphone Jack มาให้ คือผมว่าคนอื่นอาจจะไม่มีปัญหา แต่ว่าส่วนตัวผมเองเนี่ย คือผมคิดว่ามือถืออ่ะ จริงๆมันคือมันที่ไม่เยอะมากในการที่จะใส่เจ้าตัว Headphone Jack มาให้เรานะครับ แต่ว่าก็โอเคคือ OnePlus เองเนี่ยเขาก็มีเหตุผลเขาก็แจ้งมานะครับ บอกว่าไอ้เจ้าตัวที่ไม่มี Headphone Jack เนี่ยเพราะว่าเขาอยากจะให้มีที่ให้แบตเตอรี่เยอะขึ้นแล้วก็ทำให้เจ้าตัวดีไซน์เนี่ยมันบางลง ส่วนด้านล่างเนี่ยนะครับก็จะเอาไว้มีที่ไว้ใส่ซิมนะครับ แล้วก็มีช่องให้เสียบชาร์จเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ แล้วก็เป็นเจ้าตัว speaker นะครับลำโพง มาคุยกันในเรื่องด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยนะครับก็จะเป็นกระจกมาให้เรานะครับ แล้วก็ส่วนเจ้าตัว สีที่จะมีให้เราเลือกเนี่ย ตอนนี้เนี่ยมีให้เราสองสีนะครับ ก็คือมีสี teal ก็คือมันเป็นคล้ายๆสีน้ำเงินกับสีเขียวเนี่ยอ่อนผสมกันนะครับ แล้วก็จะมีเจ้าตัว gray มาให้ ก็คือสีเทานะครับ สีดำ ส่วนกล้องหลังเนี่ยนะครับก็จะเป็นใช้เซ็นเซอร์หลักนะครับเป็น ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าแปดหก นะครับ แล้วก็ส่วนเจ้าเลนส์ก็มี Ultra Wide แล้วก็มี Macro แล้วก็มี Depth Sensor มาให้ แต่ว่าในส่วนเดี๋ยวผมจะใส่รูปเคสดีกว่า ผมว่าเคสเนี่ยที่เขาเปิดตัวออกมาเนี่ยสวยมากเลยอ่ะ คือแต่ละแต่ละแบบแต่ละแนวเนี่ยนะครับ มันดูแบบ เฟี้ยวอ่ะ แล้วก็ในงานเปิดตัวของ OnePlus Nord ตรงนี้เนี่ยนะครับเขาก็จะเปิดตัวเจ้า OnePlus Buds ด้วย แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจุดเด่นของมันเนี่ยนะครับเขาก็มีการเปิดเผยออกมานิดนึงว่าสามารถเล่นเพลงเนี่ยได้ สามสิบ ชั่วโมงติดต่อกันเลยใน หนึ่ง ชาร์จนะครับ แล้วในวิดีโอ documentary นะครับที่ OnePlus เขาปล่อยออกมาเนี่ยเขาก็จะโชว์ให้เห็นว่าเขามีการเหมือนกับว่าทำวิจัยนะครับแล้วก็ทดสอบเจ้าตัว OnePlus Nord เนี่ยว่าแข็งแรงดีจริงหรือเปล่านะครับ โดยที่มีการทำ drop test แล้วก็ส่วนในวันที่จะเปิดตัวเนี่ยนะครับ ก็เขาก็ระบุมาว่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ กรกฎาคมแล้วก็วางขายจริงๆในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดของผม ถ้าเกิดว่าชอบก็กดไลค์แชร์ subscribe นะครับ แล้วก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้า วันนี้สันเสริญสันเสริญนะครับ ก็ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนปลอดภัยด้วย แล้วก็หวังว่า โรคระบาดจะหายไปในเร็ววันนะครับ ก็สวัสดีครับ อย่าลืมไลค์แชร์ subscribe.